พั้นช์วรกาญจน์เล่าทั้งน้ำตาขอตัดขาดสามี ตำแหน่งเมียเศรษฐีขอสละทิ้ง พั้นช์วรกาญจน์เล่าความรักครั้งแรกเกิดขึ้นนอกโรงเรียน ไปเจอรุ่นพี่ข้างนอก ถามว่านั่นนับว่าเป็นรักครั้งแรกไหม ทางด้านสาวพั้นช์บอกว่าเป็น puppy love ค่ะ แต่เราก็ทำงานไปด้วยแล้วเรียนไปด้วย แล้วถอยออกมาเขาก็เสียใจนะ ตรงนั้นตอนนั้นรู้สึกแค่ว่าอยากทำงานหรือเราเบื่อด้วย แต่เขาก็ไม่โกรธเรานะคะ เขาก็เหมือนกับรอคอย ขณะเดียวกันบอกว่ากับอดีตสามี 8 ปีไม่เคยทะเลาะกันเลย พั้นช์จะเป็นคนสบายๆแบบไม่จู้จี้จุกจิกไม่ตาม ตอนที่ขอเลิกกันเพราะเราจับได้ว่าเขาไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งก่อนจะแต่งงานประมาณครึ่งปีได้ ที่เรารู้เพราะมันไม่เหมือนเดิมมันแปลกๆ ก็ไปไหว้พระขอพรพระพิฆเนศถ้าเขามีคนอื่นหรืออะไรที่เปลี่ยนไป ขอให้รู้ภายใน 3 วัน 7 วัน แล้วเราก็แต่งงานมา 4 ปี ซึ่งพั้นช์เป็นคนพูดบอกเลิกเอง ที่ตัดสินใจเลิกคือ เรารู้สึกว่ามีกับไม่มีรู้สึกไม่ต่างกัน แต่เรียกว่าหลังจากที่เธอโสดนั้นนับวันก็สวยออร่าเปล่งปลั่ง โดยล่าสุดทางด้านสาวพั้นช์ก็เพิ่งออกมาเปิดภาพทริปเที่ยวทะเล ให้แฟนๆได้ชมพร้อมลงแคปชั่นว่าไม่เห็นหรอกเขาเพราะเราอยู่ทะเล โดยหลังจากที่โพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ต่างมีผู้มาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย เช่น น่ารักมาก สวยไม่ยอมแก่เลยนะ สวยครับ น่ารักมากครับ เป็นต้น